สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับ Keto Bear นะคะ วันนี้เนี่ยวีมี topic เกี่ยวกับเรื่องการนับแคลอรี่นะคะ เพราะว่ามีเพื่อนๆเนี่ยถามเข้ามาว่า เอ้ย การทานคีโตเนี่ยเราควรจะต้องนับแคลอรี่ด้วยหรือเปล่า จำเป็นไหมที่เราต้องนับแคลอรี่นะคะ ก็เดี๋ยววีมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องประสบการณ์ที่วีทานนะคะ พร้อมกับวีไปศึกษามาจากคุณหมอท่านอื่นด้วยนะคะ ก็เลยเอามาบอกเพื่อนๆกันนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามานะคะวีฝากกด subscribe กดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้วีนะ เพื่อที่เพื่อนๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆในอนาคตค่ะ โอเคค่ะ วันนี้พามาเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึง วีออกมานั่งในสวนนะคะ รับแดด รับลม รับความสีเขียวนิดนึง เพื่อนๆอาจจะได้ยินเสียงเรือบ้าง เพราะว่ามันก็ติดคลองนะคะ สำหรับหัวข้อที่กล่าวไว้ข้างต้นก็คือ มันจำเป็นไหมที่จะต้องนับแคลอรี่นะคะ ในการทานคีโตนะคะ อ่า วีขอตอบอย่างนี้ละกัน คือมีทั้งจำเป็น แล้วก็มีทั้งไม่จำเป็น ซึ่งมันจะออกแบ่งออกเป็นช่วงๆในการทานนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยข้อมูลพวกนี้เนี่ยวีก็เอามาแชร์ให้เพื่อนๆฟังจากประสบการณ์ของตัวเอง เพราะว่าวีผ่านทุกช่วงทุกตอนของการทานคีโตมาหมดแล้ว อ่า แล้วมันก็จะมีช่วงที่แบบ เออ เราควรที่จะต้องตั้งใจในการนับแคลอรี่กับมีช่วงที่ เอ้ย ไม่จำเป็น อย่าไปกังวลกับมันมากเรื่องแคลอรี่นะคะ เราไปฟังกันเลยค่ะว่ามันมีวิธีการยังไงบ้าง วีจะขอแยกเป็นช่วงๆให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายว่าช่วงไหนที่เพื่อนๆควรที่จะ กังวลเกี่ยวกับการนับแคลอรี่และช่วงไหนที่ไม่ ไม่ต้องกังวลกับมันมากนะคะ โอเค มันจะมีอยู่สามช่วง ช่วงแรกที่วีบอกเนี่ยก็คือช่วงการเริ่มทานคีโตนะคะ อ่า ช่วง และช่วงที่สอง ช่วงที่สองก็คือช่วงที่เพื่อนๆเนี่ยร่างกายเริ่ม adapt และเริ่ม adapt ที่จะเอาไขมันเนี่ยมาเป็นพลังงานในร่างกายแล้ว แล้วก็ช่วงที่สาม ช่วงสุดท้ายก็คือช่วง maintain วีจะเรียกว่าช่วง maintain ละกัน คือเรา ลดน้ำหนักถึงเป้าที่เราต้องการและ และเราไม่ต้องการที่จะลดไปมากกว่านี้ เราควรที่จะต้องทำอย่างไรนะคะ ช่วงแรกนะคะ ช่วงแรกก็คือช่วงที่หวีเริ่มทานคีโตแรกๆนะคะ อ่า ช่วงนี้เนี่ยหวีจะไม่กังวลแล้วก็ไม่ค่อย ไม่ค่อย ไม่ค่อยแคร์เกี่ยวกับเรื่องการนับแคลอรี่ เพื่อนๆไม่ต้องไป ไม่ต้องไปกังวลตรงนี้เลย จริงอยู่ที่ว่าเราควรที่จะต้องศึกษาเรื่องการนับแคลอรี่ เพราะว่าโอเค ร่างกายเราควรจะได้รับแคลอรี่เท่านี้ ถ้าเกิดว่าเราทานเกินเท่านี้แล้วเราไม่ออกกำลังกายหรืออะไรเงี้ย มันก็จะไปสะสม อันนั้นใช่ อันนั้นหวีไม่เถียง แต่ว่าการทานคีโตเนี่ย หวีอยากให้เพื่อนๆโฟกัสตรงที่ว่าตอนแรกเลยนะคะ ช่วงที่เริ่มทานเลยเนี่ย ให้โฟกัสที่ว่าแคลอรี่ที่เพื่อนๆได้เข้าไปในร่างกายเนี่ย มันมาจากไหนนะ ซึ่งแคลอรี่ที่เพื่อนๆควรจะได้รับเนี่ย มันก็ควรมาจากการทานคีโตที่ถูกต้อง High fat moderate protein แล้วก็ low carb ใช่ไหมคะ การทานไขมันที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ การทานโปรตีนในปริมาณที่พอเหมาะก็คือ ยี่สิบ หรือว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การทานคาร์โบไฮเดรตที่ต่ำนะคะ ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดคนที่ strict มากอย่างหวีตอนช่วงแรกๆที่ทานเนี่ย หวีก็จะไม่ ไม่ให้เกิน อ่า ยี่สิบถึงสามสิบ กรัมนะคะ ของปริมาณคาร์โบไฮเดรตนะคะ อันนี้แหละคือสิ่งที่เพื่อนๆควรที่จะต้องโฟกัสนะคะ ในช่วงแรก เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปนับมันเลย เรื่องแคลอรี่ใน ในตอนแรกนะคะ และเหตุผลที่ว่า อ้าว ทำไมถึงไม่นับแคลอรี่ล่ะ อย่างที่วีบอกวีไม่เถียงว่าเราควรที่จะต้อง เอ่อ รู้จักการคำนวณการนับแคลอรี่ เพราะว่าร่างกายของเราควรจะต้องได้เท่านี้ อย่าทานเกินเท่านี้ ถ้าทานเกินไปและไม่ได้ออกกำลังกายมันก็จะไปสะสม อันนั้นถูกต้องค่ะ แต่ว่าในช่วงแรกๆเนี่ย คือด้วยความที่ร่างกายของเราเนี่ยมันกินมาเป็นแบบรูทีนที่มันปกติอยู่แล้วเนี่ย แล้วอยู่ๆถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่จะมา เพื่อนๆจะมาตีกรอบให้ร่างกายมันแบบว่า เฮ้ย วันนี้ไม่ได้แล้ว อย่ากินเกิน หนึ่งพันห้าร้อย แคลอรี่ หรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วเพื่อนๆก็จะเครียดไง อ่า เพื่อนๆจะเครียดกับมันว่า เฮ้ย ฉันไม่ควรกินเกินเท่านี้นะ หรืออะไรอย่างเงี้ย ร่างกายมัน มันฉลาดนะคะ ร่างกายเนี่ยมันจะ มัน มันจะรู้เลยว่า เฮ้ย ตอนนี้ฉันโดนบังคับ อ่า ฉันก็จะเข้าอยู่ในโหมดของ starving เลยทันทีนะคะ ร่างกายเนี่ยมันก็จะกักเก็บไอ้สิ่งที่แบบ ที่มีอยู่อ่ะ มันไม่ยอมปล่อยออกมา เพราะมันรู้สึกว่า เฮ้ย มันจะต้อง survive ให้ได้ อะไรเงี้ย อยู่ๆมาลดจำนวน มาตีกรอบให้ฉันกินอยู่แค่นี้ หรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็ฉลาดในการที่จะกักเก็บนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องเรียนรู้ในการที่ว่าเราจะทำยังไงให้ร่างกายเนี่ย เริ่มปล่อยสิ่งส่วนเกิน ไขมันส่วนเกิน หรืออะไรส่วนเกินในร่างกายเนี่ย เริ่มออกไป เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นตามช่วงจังหวะในการทานคีโตนะคะ อันนี้คือในช่วงแรกๆ ซึ่งอีกอย่างหนึ่งที่หวีต้องการให้เพื่อนๆโฟกัสกับมันนะ ก็คือเพื่อนๆต้องสังเกตตัวเอง อ่า สังเกตร่างกายตัวเองนะคะ อ่า พยายามมองว่าร่างกายของเราเนี่ย มันต้องการอะไรนะคะ อย่างแรกเลยคือร่างกายไม่หิว ไม่ต้องกินนะ คือไม่ใช่ว่าอะไรที่จะแบบ คือปกติเนี่ยบางทีเพื่อนๆอาจจะไม่ได้หิว ลองสังเกตตัวเองนะ อาจจะไม่หิวก็ได้ แต่ด้วยความที่มีอะไรอยู่ข้างๆตัว แล้วก็หยิบเข้ามากินใส่ปากอยู่ตลอดเวลา ทั้งๆที่ก็ไม่ได้หิว แล้วก็สามารถที่จะอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องกินด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นไม่หิวไม่ต้องกินค่ะนะ ไม่หิวอย่ากิน เพราะว่าการกินเข้าไปอะไร อย่างที่วีบอก กินเข้าไปปุ๊บ ไม่ว่าอะไรเข้าปากปุ๊บ อินซูลินโดนกระตุ้นทันที เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องทำยังไงที่จะให้อินซูลินไม่หลั่งนะคะ อันนี้เป็นทิปส์แรกในช่วงแรกๆ ย้ำนะคะ ช่วงแรกไม่ต้องไปกังวลเรื่องการนับแคลอรี่เลยนะคะ ข้อมูลอีกอย่างนะคะที่หวีเรียนกับหมอเบิกมานะ ก็คือในช่วงการทานคีโตแรกๆเนี่ย เพื่อนๆควรที่จะต้องทาน high fat ทำไมต้องทาน high fat ล่ะ เออ เพราะว่า ร่างกายเราก็มี fat เยอะอยู่แล้วเนี่ยทำไมเราต้องทาน fat เข้าไปอะไรเงี้ย อันนี้เข้าใจก่อนว่าร่างกายเนี่ยมันยังไม่โดน adapt นะ มันยังไม่โดน adapt ในการที่จะเรียนรู้ที่จะเอาไขมันส่วนเกินในร่างกายไปเป็นพลังงานหลักนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าร่างกายยังไม่ adapt สิ่งที่ร่างกายจะใช้เป็นพลังงานก็คือสิ่งที่เราเพิ่งกินเข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรากิน high fat เข้าไปนะ กิน high fat เข้าไปในช่วงแรกๆนะคะ มันก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยไม่หิวและอยู่ยาวระหว่างมื้อโดยที่ไม่ต้องทานอะไรนะ อันนี้เข้าใจนะ ช่วงแรกๆ consume fat ให้เยอะๆนะคะอ่าเพราะว่ามันจะเอา fat ตรงนั้นไปใช้เป็นพลังงานนะอ่าร่างกายยังไม่ adapt มันจะยังไม่เอาส่วนเกิน ไขมันส่วนเกินไปใช้นะคะ แต่มันจะเอาไขมันที่เราเพิ่งกินเข้าไปเอาไปใช้นั่นเอง โอเค มาในช่วงที่ สอง ช่วงนี้ร่างกายเริ่ม adapt และเริ่ม adapt ที่จะเอา fat ในร่างกายของเราเนี่ยมาใช้เป็นพลังงานนะคะวิจะเรียกว่าช่วง fat adapt ละกันอ่าเพราะว่าเราเริ่มกินคีโตเข้ามาในระดับหนึ่งและร่างกายรู้แล้วว่าจะต้องเอาพลังงานไขมันไปใช้ยังไงนะคะอ่าช่วงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็concern เรื่องเรื่องแคลอรี่ได้แล้วอ่าเราพยายามที่จะกลับมามองแคลอรี่ดูซิ เราไม่ควรที่จะต้องทานเกินเท่านี้นะ หรืออะไรอย่างนี้นะนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพอ พอร่างกายมัน fat adapt แล้วเนี่ยอ่าเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถที่จะลดปริมาณ fat ในการทานต่อวันนะคะ ลงได้อ่าเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเริ่มเอาไขมันในร่างกายเอาออกไปใช้แล้วอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนช่วงนี้แหละ มันถึงทำให้เพื่อนๆเนี่ยลดไขมันส่วนเกินได้ใช่ไหมคะ ก็ลดไขมันนะลดไขมัน intake ที่เราที่เราทานเข้าไปนะคะเพื่อที่มันจะได้เอาไปใช้เอาไขมันส่วนเกินในร่างกายไปใช้ แล้วก็เริ่ม concern เรื่องแคลอรี่เข้ามาบ้างแล้วนะคะ ก็คือพยายามอย่าทานให้มันเกินปริมาณที่มันควรที่จะเกินต่อวันนั่นเอง ออกกำลังกายเพิ่มขึ้นเพื่อที่จะให้มันเอา fat ไปใช้ได้มากขึ้นก็ได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญอย่าลืมนะคะ follow what your body tell you นะคะ ก็คือสังเกตร่างกาย ร่างกายต้องการอะไร ร่างกายมันจะบอกเราเองนะคะ ย้ำอีกทีไม่หิวก็อย่ากินนะ จริงๆแล้วหวีว่ามันมันเป็นอะไรที่ถูกต้องนะ ก็คือร่างกายมันต้องการอะไร มันจะบอกเพื่อนๆเองแหละหวีเคยเคยศึกษากับกับหมอเบิร์กเนี่ยแหละเออดรเบิร์กบอกบอกว่า ถ้าวันไหนเพื่อนๆอยากกินอยากกินขนม พวกเฟรนช์ฟรายหรือพวกเรพวกชิปอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าร่างกายเพื่อนๆมันขาดโซเดียม มันต้องการเกลือเข้าไป เนี่ยมันอะไรที่มันมันสังเกตได้กันง่าย ๆเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองสังเกตร่างร่างกายของเพื่อนๆเองนะ แต่ว่าสิ่งที่วีจะย้ำก็คือเออถ้าถ้าร่างกายมันไม่หิวอะไรเงี้ยอย่าไปเอาอะไรเข้าปากเลยค่ะนะอ่ะแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายนะคะ ที่หวีจะเรียกมันว่าช่วง maintain นั่นเอง นั่นก็คือเป็นช่วงที่เพื่อนๆเนี่ย reach your goal แล้วนะคะ ก็คือเราสามารถลดน้ำหนักไปถึงจุดที่เราพึงพอใจแล้ว จากประสบการณ์ของวีก็คือวีลดมาได้ สิบแปด โลใช่ไหมคะ ก็ happy มาก พึงพอใจมาก แล้วก็ไม่ได้อยากลดไปมากกว่านี้ เพราะว่าไม่อยากจะให้มันดูซูบผอมนะคะ ก็ อ่า ช่วงนี้แหละ อ่า ช่วงนี้เราก็ยังจะ concern เรื่องของการนับแคลอรี่ เพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อนๆควรจะต้องดูว่า เออ วันๆหนึ่งเนี่ย เพื่อนๆควรจะต้องทานอยู่ที่เท่าไหร่ ไม่ควรจะทานเกินเท่านี้ ถ้าทานเกินเราก็ควรที่จะต้องออกกำลังกายนะ หรือว่าถ้าทานน้อยไปก็ไม่ดีนะคะ ทานมากไปก็ ก็ไม่ดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ช่วงนี้แหละที่เพื่อนๆสามารถที่จะ consume fat ให้มันมากขึ้นได้ นั่นเป็นเพราะอะไร เพราะว่าพอร่างกายมันเริ่มเอาไขมันสะสมส่วนเกินในร่างกายออกไปแล้ว ในช่วงตรงกลางเห็นไหม เออ เรา เราลดลงไป ลดลงไปได้แล้ว แต่เราไม่ต้องการลดไปมากกว่านี้ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เราก็ต้องกิน fat ให้มากขึ้น เพื่อที่อะไร เพื่อที่เวลาเรากิน fat มากขึ้น อ้าว ร่างกายมันก็จะเอา fat ที่เรากินไปเป็นพลังงานนะคะ consume fat ให้มาก เพื่อที่ ระหว่างมื้อต่อมื้อเพื่อนๆจะไม่หิวนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปทาน snack อะไรนะ เวลามันไม่หิวมันก็ไม่ต้องทาน snack นะคะ เพราะฉะนั้นวีสรุปได้อย่างนี้ก็คือ สาม ช่วงใช่ไหม ช่วงต้น ก็คือช่วงแรกเริ่มในการทานคีโตนะคะ ไม่ต้องไปสนใจ worry เรื่องของการนับแคลอรี่นะคะ อ่า ช่วงแรกสามารถ consume fat ทาน fat ให้เยอะๆนะ อ่า ช่วงที่สอง ช่วงตรงกลาง fat adapt แล้ว ช่วงนี้เริ่ม concern เรื่องการนับแคลอรี่นะคะ แล้วก็เริ่ม อ่า ลดปริมาณ fat ลงมานิดนึงนะคะ อ่า แล้วก็ช่วงสุดท้ายคือช่วง maintain นะ เฮ้ย ฉัน happy ฉันถึงเป้าหมายแล้ว โอเค ช่วงนี้เราเริ่มนับแคลอรี่นะคะ ก็ยังนับแคลอรี่อยู่ แล้วก็เริ่มทาน fat ให้มากขึ้นนะคะ เอ่อ เราเริ่ม เริ่มจะ อ่า โอเค เอา fat อะไรให้มากขึ้น เพื่อที่จะให้ร่างกายมันเอา fat ตรงนั้นเนี่ยไปเป็นพลังงานหลักในร่างกาย และเราก็ไม่ต้องการที่จะให้ร่างกายมันเอา fat ที่มันควรที่จะต้องอยู่ในร่างกายเอาไปใช้มากไปกว่านี้นะคะ โอเค ก็หลักๆก็มีเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้หวังว่าประสบการณ์ในการทานคีโตของวีจะมาเป็นเรื่องราวที่ดีๆ บอกให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะ ก็ลองเอาไป adapt ใช้กับ กับไลฟ์สไตล์ของตัวเองดูนะคะ วีอยากให้เพื่อนๆนะ เออ โฟกัสเรื่องสุขภาพมัน มันดีมากนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไปค่ะ แล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้วีไปแล้ว บ๊ายบาย